ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ยอดเขาที่มนุษย์ทั้งโลกเคยเชื่อว่า แข็งแรง เยือกเย็น และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เอเวอเรสต์ สูงกว่า 8,848 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แต่วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวอีกด้านหนึ่ง เรื่องราวที่หลายคนอาจไม่อยากเชื่อว่ากำลังเกิดขึ้นจริง และอาจรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตอันไกล หากภูเขาเอเวอเรสต์กำลังค่อยๆละลายลงจริงๆ เพราะการละลายของเอเวอเรสต์ไม่ใช่แค่การหายไปของน้ำแข็งบนยอดเขา แต่คือการสั่นสะเทือนระดับทวีป เป็นโดมิโนชิ้นแรกที่พร้อมจะกระแทกโลกตั้งแต่เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงความมั่นคงของมนุษย์หลายพันล้านชีวิต ไม่ใช่การพูดเกินจริง แต่คือเหตุผลว่าทำไมเอเวอเรสต์จึงถูกเรียกว่า หอคอยน้ำแข็งของโลก หรือ The Third Pole ขั้วโลกที่ 3 ของมนุษยชาติ และวันนี้เราจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟัง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของน้ำแข็งบนยอดโลก ความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ กัดกินมัน ผลกระทบที่ทอดเงายาวไปจนถึงบ้านของเรา และอนาคตที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ หากวันหนึ่ง เอเวอเรสต์ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งอีกต่อไป เราจะเริ่มต้นจากก้อนหิมะเล็กๆ ที่ยอดเขา ก่อนจะไหลลงมาเป็นเรื่องราวของเมืองหลายร้อยแห่ง แม่น้ำหลายพันกิโลเมตร และผู้คนหลายพันล้านชีวิต ลองนึกภาพเอเวอเรสต์ในวันนี้ ยอดเขาปกคลุมด้วยหิมะสีขาว ระยิบระยับราวเพชรส่องประกายเมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดกระทบ แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้มากพอ เราจะเห็นรอยแตกเล็กๆ ที่ค่อยๆ ลามออกเรื่อยๆ เหมือนกระจกที่กำลังโดนแรงกดดันจากภายใน นักปีนเขาหลายคนสังเกตเหมือนกันว่า พื้นที่ที่เคยเดินยากเพราะแข็งจัด ตอนนี้กลับนิ่มลง และบางครั้งก็ไหลเป็นน้ำต่อหน้า ทุกปี น้ำแข็งลดลงทีละชั้น ราวกับมีใครมาลอกผิวของภูเขาออกทีละแผ่น ส่วนหนึ่งเพราะเขม่าวดำจากเมืองต่างๆ ทั่วเอเชีย ลอยมาตกบนหิมะทำให้หิมะมืดลง เมื่อหิมะไม่ขาวเหมือนเดิม มันสะท้อนแสงได้น้อยลง และดูดซับความร้อนได้มากขึ้นเป็นเท่าตัว นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้การละลายเกิดขึ้นเร็วขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ภายในภูเขา เพราะธารน้ำแข็งที่เอเวอเรสต์หล่อเลี้ยงนั้น ไหลลงไปในแม่น้ำสำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำคงคา แม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำแม่โขง แม่น้ำสาละวิน และแม่น้ำแยงซี ทั้งหมดนี้กำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัยและบริเวณรอบเอเวอเรสต์ ธารน้ำแข็งเหล่านี้คือแหล่งน้ำเชือดที่หล่อเลี้ยงประชาชนมากกว่า 2,000 ล้านคน ถ้าธารน้ำแข็งละลายเร็วเกินไป น้ำจะท่วมเมืองและหมู่บ้านหลายสิบแห่ง เพราะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า GLOF หรือ Glacial Lake Outburst Flood เมื่อน้ำจากธารน้ำแข็งละลายจนก่อตัวเป็นทะเลสาบบนภูเขา และเมื่อเขื่อนน้ำแข็งหรือดินทรุดตัวเพียงเล็กน้อย น้ำปริมาณมหาศาลจะพุ่งลงมาราวกับเขื่อนแตก ทำลายทุกอย่างบนเส้นทางของมัน หลายหมู่บ้านในเนปาลและบูตานเคยประสบเหตุการณ์นี้แล้ว มีหมู่บ้านที่หายไปในชั่วข้ามคืน บ้านเรือนนับร้อยแห่งพังลงเพราะคลื่นน้ำแข็งจากภูเขา
แต่หลังจากช่วงน้ำมาก สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือน้ำจะเริ่มน้อยลง เมื่อธารน้ำแข็งหายไป แม่น้ำที่เคยไหลตลอดทั้งปี จะเริ่มไหลเฉพาะหน้าฝน และในฤดูแล้ง มันอาจแห้งจนเห็นก้นแม่น้ำ ลองคิดตาม เมืองใหญ่ที่พึ่งแม่น้ำเหล่านี้ ได้แก่เดลี กัลกัตตา ถากา คุนหมิง เวียงจันทน์ พนมเปญ กรุงเทพ โฮจิมินห์ และอีกหลายเมือง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแม่น้ำสายหลักที่ใช้เพื่อดื่ม ใช้ปลูกข้าว ใช้ทำอุตสาหกรรม เริ่มแห้งขอด เมื่อไม่มีน้ำพอสำหรับทุกคน ความตึงเครียดระหว่างประเทศจะสูงขึ้นเรื่อยๆ การแย่งชิงน้ำอาจเปลี่ยนจากการเจรจา เป็นความขัดแย้งทางการเมือง หรือแม้แต่เรื่องที่รุนแรงกว่านั้นในอนาคต แต่ผลกระทบไม่ได้หยุดที่มนุษย์ ระบบนิเวศทุกอย่างบนเทือกเขาหิมาลัยจะสั่นสะเทือน สัตว์ที่เคยอยู่ในเขตหนาวจัด จะถูกบังคับให้ขยับขึ้นไปสูงกว่าเดิม เพื่อหาความเย็น สัตว์บางชนิด เช่น เสือหิมะ อาจไม่มีพื้นที่ให้ไปต่อ เพราะยอดเขามีขนาดจำกัด เมื่อความเย็นหายไป สัตว์เหล่านี้อาจสูญพันธุ์ก่อนที่เราจะทำอะไรได้ พืชพันธุ์ที่เติบโตเฉพาะในอากาศเย็นก็อาจตายไปด้วย เมื่อพืชและสัตว์ตาย ดินบนภูเขาก็จะไม่มีรากพืชคอยยึดไว้ เกิดดินถล่มครั้งใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฤดูฝน และถึงแม้คุณจะอาศัยอยู่ไกลจากเทือกเขาหิมาลัย แต่ผลที่เกิดขึ้นก็จะเดินทางมาถึงคุณอย่างแน่นอน เพราะการละลายของเอเวอเรสต์คือสัญลักษณ์ของโลกที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อยอดโลกละลาย มหาสมุทรจะสูงขึ้น น้ำทะเลจะเค็มมากขึ้น พายุไซโคลนจะแรงขึ้น ไฟไหม้บ่อยขึ้น ฝนจะตกผิดฤดูกาลมากขึ้น และเหตุการณ์สภาพอากาศสุดโต่งจะกลายเป็นเรื่องปกติ ทั้งหมดเริ่มจากก้อนน้ำแข็งบนยอดเขา ถ้าเอเวอเรสต์ละลายไปจริงๆ การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจท้องถิ่นก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ชุมชนเชอร์ปาที่เคยอาศัยอยู่กับภูเขามาหลายชั่วอายุคน อาจต้องย้ายถิ่นฐาน เพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยอีกต่อไป แม้แต่นักปีนเขามืออาชีพ ก็ยอมรับว่าเส้นทางบนเอเวอเรสต์เริ่มอันตรายกว่าเดิม เพราะน้ำแข็งไม่มั่นคง และเกิดรอยกร่อนในพื้นที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในอนาคตอาจถึงขั้นที่การปีนเอเวอเรสต์ต้องถูกจำกัด หรือถูกยกเลิกไปเลย เพราะความเสี่ยงสูงเกินควร และเมื่อวันนั้นมาถึงเอเวอเรสต์จะไม่ใช่ยอดเขาน้ำแข็งอีกต่อไป แต่เป็นภูเขาหินขนาดมหึมา ที่บอกเล่าเรื่องราวอดีตอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ คำถามคือ เราจะยอมให้มันเกิดขึ้นจริงหรือ เพราะเอเวอเรสต์ไม่ได้ละลายเพราะตัวมันเอง แต่มันละลายเพราะเรา ทั้งควันจากโรงงาน น้ำมันจากรถยนต์ พลังงานที่เราใช้ทุกวัน แรงกดดันจากสังคมอุตสาหกรรมที่เราสร้างขึ้น ทุกอย่างผลักดันให้โลกอุ่นขึ้นทุกปี จนแม้แต่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ก็ไม่สามารถหนีการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ สุดท้ายนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเอเวอเรสต์จะละลายเมื่อไหร่ แต่คือเราในฐานะประชากรของโลกใบนี้ พร้อมจะทำอะไรกับมันแล้วหรือยัง พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อหยุดการละลายนี้แล้วหรือยัง พร้อมจะยอมรับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง แม้เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตาม เพราะถ้าเรารอจนวันที่เอเวอเรสต์ละลายจนหมด โลกที่เราอยู่จะไม่ใช่โลกแบบที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้ว และนี่คือคำเตือนจากยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก เสียงเตือนที่ไม่เคยดังเท่านี้มาก่อน